ก่อนรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะแวะมาที่ amaxing เพื่อมาดูการนอนของแต่ละบุคคลกันเนาะ โดยที่นี่ค่ะ เขาจะมีนักกายภาพบำบัดคอยให้คำปรึกษาและแนะนำเรา หากใครมีปัญหาเรื่องการนอน นอนไม่หลับ นอนยาก หรือนอนตื่นมาแล้วปวดหลังแนะนำให้มาเลยนะคะ เริ่มต้นเลยเขาจะทำการแปะสติกเกอร์ตามปุ่มกระดูกต่างๆ และถ่ายรูปเพื่อดูสรีระของแต่ละบุคคล แล้วก็ไปทดลองเตียงกันเลย
ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวปรับให้แล้วก็จะวางเป็น after ให้นะคะ โอเค
ฝั่งไหนคะบ้านเรา
ขึ้นเตียงก็ไม่ค่อยสนใจ ขึ้นเตียงก็นอนก็หลับแล้ว เดี๋ยวคุณแม่ลอง firm ก่อนนะคะ
ถ้าไม่ได้แข็งเท่าพื้นหินก็นอนได้หมด
คุณนิวลองซ้อมดูก่อนนะคะ
อันนี้ขึ้นไปนอนได้เลยเหรอคะ
ใช่
เดี๋ยวขึ้นไปก่อน คุณแม่ลองเลยค่ะ แต่ที่บ้านอาจจะแน่นกว่า
เป็นยังไงบ้างคะคุณ
ใช่ไหมคะที่บ้านแน่นกว่านี้มากไหมคะ
ลองนอนเลยค่ะ
กี่นิ้วได้คะคุณแม่
อันนี้ที่นอนก่อนเนาะว่านุ่มไปไหม
ระวังบนพื้น
ถ้าเทียบกับที่บ้าน
กอดอันนี้ให้ดูหน่อยว่ามันดีไหม
อันต้องเอา
อันนี้ต้องเอาด้านเรียบ
อันนี้ก็จะนุ่ม
พลิก
เข้า
กว่า ต่างกันมากไหมคะคุณแม่
เวลากดนะคะใช่
กายได้เต็มที่
มากเลย
เดี๋ยวโทรศัพท์ตกนะคะ
คุณนิวระวังโทรศัพท์ตก
ดีไหมหมอนข้างเห็นไหมเนี่ยแหละ
คุณแม่คะเวลานอน
นี่มาเพราะอันนี้เลยอยากได้
ขยับหัวไปข้างล่างนิดนึงค่ะ
ที่นอนมันเป็นยังไงคะคล้ายกับที่บ้านไหม
ขยับทั้งตัวเลยค่ะ โอเค หัวจะได้เสมอ กันโอเค
ถ้าแนบพอดีไม่ได้กดกับที่นอนมากก็คือโอเค เป็นท่าเริ่มต้นในท่านอน
คือหมอนก็มีผลกับทำให้หลังมันแอนไม่แอนตอนนอนนี่หรอคะ
ที่นอน
ใช่ค่ะ
ที่นอนด้วยหมอนด้วย
ทั้งที่นอนด้วยหมอนด้วย
อืม
อะไรเอ่ย
แต่ว่า
กับ
ทีเนี้ยคุณแม่งอขาทั้งสองข้างเลยเหรอ
แล้วแต่ค่ะบางทีก็ยืดอย่างเงี้ย
ถ้าเกิด
ก็งอแล้วแต่ค่ะ
ก็ แนะนำนะคะแบบว่าที่สบายที่สุดเนาะก็คือขาด้านล่างอะค่ะให้ยืดสักหน่อยหนึ่ง เหยียดเหยียดสักหน่อยหนึ่งค่ะเดี๋ยวขอโทษนะคะ เหยียดลงมานิดนึง จะได้ไม่ต้องทับกันแล้วก็เอาเนี้ยกายไปได้เต็มที่เลย อันเนี้ยน้ำหนักก็จะไม่ทับขาสองข้างกันมันก็จะช่วยกันถ่ายไปกระจายได้ทั่วเนาะโอเคสะโพกไปด้าน
อันนี้เราแปะแล้วเดี๋ยวเราต้องถ่ายรูปวัดอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
นี่แปะแล้วเราเอาไปวัดดูว่ายังไงนะมันโค้งไม่โค้งควรจะนอนยังไงอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะก็คือเวลานอนตะแคงเนี่ยแนวกระดูกสันหลังจะต้องมีตรง มันเป็นเส้นตรง
อ๋อแล้วถ้ามันไม่เป็นเส้นทำไงอะคะ
ถ้าไม่เป็นเส้นตรงอันนี้ก็ต้องมาปรับ
ปรับการนอนตะแคง
ปรับ ที่นอนแล้ว
อ๋อปรับที่นอนอ้าวแต่เรานอนตะแคงแล้วเกี่ยวอะไรกับ
ใช่
อ๋อมันจะคดลงลงที่พื้นอะไรอย่างงี้
ใช่สมมติ ถ้าที่นอนนิ่มมากใช่ไหมคะกระดูกสันหลังเราก็จะโค้งเลยเพราะน้ำหนักจมเยอะแต่ถ้าเกิดว่าเราปรับที่นอนแต่ละส่วนเนี่ยให้มัน
อ่าโอเค
match กับสรีระแล้วก็น้ำหนักที่ลงแต่ละจุดของร่างกายเนี่ยแนวกระดูกสันหลังก็จะอยู่ตรงเป็นแนวระนาบพอตรงแล้วทีเนี้ยการทำงานของกล้ามเนื้อซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยก็จะสมดุลกัน balance กันแต่ถ้าเกิดว่าไม่เท่ากันเนี่ยค่ะมันก็จะเกิดอีกข้างนึงหดอีกข้างนึงยืดทำงานไม่ประสานสัมพันธ์กันก็จะเกิดอาการปวดได้
อ๋อ อื ม อืม
ที่นี่เขาก็จะมีหมอนหลากหลายรูปแบบตามสรีระแต่ละบุคคลเลยนะคะ หากใครมีปัญหาเรื่องการนอนหมอนที่นอน สามารถติดต่อเข้าไปปรึกษาได้ที่ Facebook ตามที่ขึ้นหน้าจอได้เลยค่ะ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ